ก็ขอสุขสสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ อาตมาพระมหายี่เนาะวันนี้ก็ จะมาคุยในหัวข้อเรื่องสมณศักดิ์เนาะ ซึ่งมีผู้ ผู้คนจำนวนมากเลยนะขอมาว่าอยากจะรู้ เกี่ยวกับสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ในเชียงตุงรัฐฉานอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะ เอาสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ในรัฐฉานเนาะ ฝ่ายขืน แล้วก็สมณศักดิ์ของพระสงฆ์ในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาสมณศักดิ์ของพระสงฆ์นะสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ใน ในรัฐฉาน เอาเฉพาะฝ่ายขืนแล้วกัน ถ้าเป็นฝ่ายของพม่าเนี่ยกับฝ่ายไทยใหญ่เนี่ยตอนนี้อาตมาก็ข้อมูลยังไม่ไม่ไม่เพียงพอนะก็ขอเก็บเอาไว้ก่อนนั้นจะคุยเฉพาะของพระสงฆ์ฝ่ายของขืนแล้วกัน ในของ ประเทศพม่าเนี่ยต้องบอกอย่างนี้เนาะคลิปก่อนๆอาตมาก็บอกบอกไปแล้วล่ะ ว่า พระสงฆ์ใน รัฐฉานในในพม่าเนี่ยแบ่งเป็นสาม สามส่วนหลักๆมีส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นของพระพม่า แบบที่สองก็คือพระไทยใหญ่แบบที่สามก็คือเป็นพระ ไทยไตขืนนั่นเองนะครับ พระไตขืน จะมียังไงก็คือเป็นไตขืนอยู่ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวเชียงตุง ในในที่ที่มีเยอะก็มีท่าขี้เหล็กเชียงตุง แล้วก็เมืองยางเมืองลาอะไรอย่างเงี้ยไปถึงเมืองเปงเมืองอะไรเยอะๆเลยก็ละแวกแถวนี้จะใช้เป็นพระสงฆ์ไตขืน แล้วก็ในเชียงตุงเนี้ยในเชียงตุงนี้ก็จะมีพระพม่าอยู่แล้วก็มีพระไทยใหญ่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะมันจะเป็นยังไงก็ลักษณะก็คล้ายๆคนละนิกายกันพม่าก็เป็นแบบนิกายของพม่าไทยใหญ่ก็มีนิกายแบบไทยใหญ่ขืนก็มีนิกายแบบขืนนะครับแล้วก็มีนิกายย่อยออกไปอีกนิดนึงนะเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังเนาะ ทีนี้ก็ถ้าเป็นมีการสมณศักดิ์ของพระไทยใหญ่เขาก็จะแต่งตั้งแบบพระไทยใหญ่ของเขาเนาะก็จะมีมี พระตำแหน่งของเขาอยู่ส่วนพม่าก็มีตำแหน่งของพม่าอยู่อะไรอยู่เนาะทีนี้ตามาก็จะคุยกับเกี่ยวกับในเชียงตุงเป็นหลักเนาะของฝ่ายขืนนั่นเองนะครับเพราะตามาเป็นนิกายฝ่ายขืนนั่นเองนะครับ ทีนี้ นิกายฝ่ายขืนนี้ มีมีกี่ชั้นแล้วก็มีอะไรบ้างตำแหน่งยังไงบ้างเพราะว่าอาตมาเคยไปถ่ายที่หลายๆที่เนาะ อย่างเช่นวัด วัดต้งสี่เงี้ยวัดของยมยมทิพย์น้องทิพย์น้องหอมฟองอะไรนั่นแหละ ก็เคยไปถ่ายแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แล้วก็หลายท่านก็ถามมา เอ๊เห็นพูดถึงครูบาครูบาเจ้าวาดที่เป็นครูบาคำว่าครูบานี่เป็นตำแหน่งหรือว่าเป็นสมณศักดิ์หรือเป็นอะไรนะครับ ตำแหน่งครูบานี้ในเชียงตุงเนี่ยมันคือสมณศักดิ์อันดับแรกคือสมณศักดิ์แล้วก็อันดับที่สองคือ อ่าตำแหน่ง แต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนเหมือนกับที่ไทยอะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นตำแหน่งในเชียงตุงนี้ เนื่องด้วยทาง ฝ่ายไตเขินเนี่ยเขาไม่ได้มีอำนาจในการปกครองเหมือนกับพม่า เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้มีอะไรแบ่งเป็นชั้นชั้นอะไรตำแหน่งตำแหน่งอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในใน เชียงตุงเนี่ยพระสงฆ์ในตัวเมืองในอะไรทั้งหลายก็จะมีครูบามีอะไรมีตำแหน่งในการควบคุมออยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับอะไรขนาดนั้นหรอกนะก็สามารถปกครองกันแบบ พี่ๆน้องๆอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าตำแหน่งทุกตำแหน่งมันเป็นสมณศักดิ์เป็นหลักจากนั้นก็เป็นตำแหน่งเป็นรองนะครับนะครับทีนี้เรามาดูตำแหน่งว่าสมณศักดิ์ว่ามีอะไรบ้างเนาะ สมณศักดิ์ก็เอาเอามีตำแหน่งของเจ้าซิตี้นะครับมีตำแหน่งมี ยศคือซิตี้แล้วก็ ตำแหน่งอีก ขั้นหนึ่งก็คือพระสวามีนะครับเป็นสวามี ตำอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นพระครูบานะครับพระครูบา แล้วก็อีก ตำแหน่งก็จะเป็น สมเด็จอายธรรมเลยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยมีแค่สี่ชั้น แต่ว่าในสมัยก่อนก็มีเยอะอยู่นะมีหลายชั้นแต่ว่ามีการ ยกเลิกไปอยู่สองชั้นแล้วนะ ก็ยกเลิกไปที่เป็นยกเลิกไปก็คือ แต่งตั้งมหาเนาะสมัยก่อนเชียงตุงมีการแต่งตั้งมหาด้วยนะครับ แล้วก็มี มีการแต่งตั้ง สังฆนายกนายกสังฆนายกด้วยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีการแต่งตั้งแล้วก็จะแต่งตั้งอยู่สี่ชั้นนั่นเองนะครับ ในเชียงตุงเนี่ยพระเนี่ยถ้าจะบวชเป็นพระแล้วก็มีสมณศักดิ์ได้นะครับคือต้องบวชตั้งแต่เด็กนะครับในเชียงตุงวัฒนธรรมก็คือเด็กอายุสิบขวบนะครับจะบวชเป็นสามเณรนะครับบางทีก็เก้าขวบแปดขวบนี่คือน้อยมากส่วนใหญ่คือเก้าขวบนะเก้าขวบก็คือไปบวชอายุสิบเอ็ดก็ไม่ค่อยมีสิบสองก็น้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็คือสิบปีเป๊ะๆเลยนะครับอายุสิบปีเป๊ะเลย นะอายุสิบขวบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบวชจากนั้นเขาก็บวชจะไม่สึกนะครับบวชยาวไปเลยจนอายุถึง ยี่สิบนะครับยี่สิบปีอ่ะยี่สิบพรรษาเป็นเณรถึงยี่สิบถึงสิบปี บวชได้สิบพรรษาอายุยี่สิบปีเต็มเขาก็จะบวชเป็นอ่าเป็นพระนะเป็นพระภิกษุพระภิกษุนั่นเองนะครับบวชเป็นพระ ถ้าหากว่ามีการ อายุสิบบวชใช่ไหมแล้วก็มีการศึกศึกแล้วก็มาบวชเนี่ยทางเชียงตุงเขาบอกว่าจะเป็นพระปู่อ่าเป็นพระปู่นะครับก็คือจะจะไม่ถือให้จะไม่มีการตั้งสมณศักดิ์อะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีการตั้งสมณศักดิ์อะไรทั้งนั้นต้องบวชตั้งแต่อายุสิบขวบแล้วก็ไปบวชเป็นพระ ตอนอายุยี่สิบนะครับแล้วก็ทางเชียงตุงเนี่ยจะนิยมแบบนี้ บวชตอนอายุสิบขวบแล้วก็บวชไปเรื่อยๆครบสิบปีก็คืออายุยี่สิบปีเต็มใช่ไหมจากนั้นก็บวชเป็นพระบวชเป็นพระแล้วก็ประมาณสักสองปีสามปีอะไรก็แล้วแต่เขาก็บางคนก็หมดบุญผ้าเหลืองก็สึกออกไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะก็จะไม่มีการมาบวชตอนอายุสิบเก้า ยี่สิบเอาอายุยี่สิบแล้วมาบวชอันนี้ไม่ค่อยมีนะครับทางเชียงตุงเนี่ยจะไม่ค่อยนิยม มาบวชบวชสามวันเจ็ดวันนี้ก็โดยสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีแต่ปัจจุบันก็มีการบวชแก้กรรมอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็มีบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบเนี่ยมาบวชเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับทางเชียงตุงเนาะอย่างและชาติรัฐฉานเนี่ยก็คือจะบวชตั้งแต่อายุสิบปีเป็นสามเณรไปเลยยาวไปเลยจนแบบอายุยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยบวชไปอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมณศักดิ์ขั้นที่หนึ่งที่ปัจจุบันเอาปัจจุบันอดีตไม่เอาแล้วนะเอาปัจจุบัน ถ้าหากจะมีการแต่งตั้งเป็นพระ พระซิตี้นะครับตำแหน่งพระซิตี้เนาะพระซิตี้นี้จะต้องมีอายุพรรษาในการบวชในการบวชพรรษาสามเณรไม่นับนะครับบวชเป็นพระภิกษุเนี่ยสิบห้าพรรษาขึ้นนะครับ สิบห้าพรรษาขึ้นแต่รวมกับสามเณรก็รวมไม่ก็ยี่สิบห้าปีในการบวชในการบวชผ้าเหลืองอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยสิบ ยี่สิบห้าปีถึงจะมีสิทธิ์เป็นพระซิตี้นะครับ ส่วนถ้าจะเป็นพระพระสวามีเนี่ยพระสวามี ฟังดูแล้วมันคล้ายๆสามีแต่ไม่ใช่สามีคือพระสวามีนะครับเป็นสวามีอันนี้คือตำแหน่งที่สูงกว่า พระซิตี้นะครับอันนี้จะต้องมีอายุพรรษาประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ย ก็ประมาณหลักก็มันห่างกันเป็นสิบปีน่าจะประมาณยี่สิบห้าปีนะครับอายุพรรษายี่สิบห้าปีรวมกับสามเณรก็สามสิบห้าปีถึงจะมีสิทธิ์แต่งตั้งรับแต่งตั้งเป็นพระสวามีนะครับแล้วก็อายุพรรษา สี่สิบนะครับอายุพรรษาสี่สิบนี้คือ ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูบาได้นะครับ อันนี้พระครูบาได้เนาะอายุอายุพรรษาห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบพรรษาเนี่ยครับก็สามารถ รับการแต่งตั้งเป็นสมเด็จอายธรรมคือเป็นสมเด็จพระสังฆราชได้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่า เป็นบวชเป็นเณรตอนอายุสิบปีอายุยี่สิบปีบวชเป็นพระจากนั้นก็นับตั้งแต่ตอนพันพระนั่นอายุยี่สิบเอ็ดก็จะได้หนึ่งพรรษายี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครบสิบห้าปีเนี่ยก็จะสามารถมีสิทธิ์ที่จะไป มีมีโยมมีอะไรมามาขอนะขอแล้วก็จากนั้นก็มีการบวช เขาเรียกว่าบวชนะก็คือรับการแต่งตั้งคล้ายๆการบวชอีกทีหนึ่งครับ บวชแล้วก็ต้องได้รับอนุญาตแล้วก็เซ็น ให้สมเด็จพระสังฆราชทรงเซ็นนะนะรับรองแล้วก็ถึงจะสามารถ เป็นแต่งตั้งได้นะครับแล้วก็แต่งตั้งแล้วก็อายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็ จะสามารถ รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าสวามีอีกทีหนึ่งก็แล้วก็ครูบาก็เหมือนกันต้องได้รับอนุญาตจากสมเด็จพระสังฆราชองค์เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็มีสังฆ มีนายกะมีอะไรฝ่ายเป็นฝ่ายโอปกะอะไรก็มีอยู่แต่ว่าเราก็ต้องผ่านสมเด็จพระสังฆราชก่อนนะครับอันนี้คือแบบของเชียงตุงเนาะ ทีนี้แต่ว่าในในในรัฐฉานนี่ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเมืองยอง เมืองยองนี้ก็มีสังฆราชด้วยนะครับแต่ว่าในเชียงตุงในรัฐฉานเมืองเมืองท่าขี้เหล็กเมืองยองเมืองเมืองยางเมืองนั่นเมืองนี่ไปทั้งหมดในรัฐฉานทั้งหมดเนี่ยฝ่ายขืนทั้งหมดเลยเนี่ยจะต้องมีสังฆราชแค่องค์เดียวแต่แปลกตรงที่ในเมืองยองนะครับเมืองยองนี้ในสมัยก่อนมีเจ้าฟ้ามีมหากษัตริย์มีอะไรของเขาแล้วเขามีลักษณะบอกว่าเขาเป็นคนแบบคนยองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาถือว่าเขาเป็นแบบอีกนิกายหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาจึงเลย มีสังฆราชของเขาด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีนิกายแบบของเขานะครับเขาก็จะใส่หมวกของเขาใส่หมวกใส่อะไรอยู่ด้วยเนาะ แต่ว่าพระ ทางเชียงตุงพระพม่าพระไทยใหญ่พระอะไรนี่ก็จะไม่ใส่หมวกนะครับแต่ถ้าเป็นนิกายแถวแถวเมืองยองเนี่ยเขาจะมีหมวกแหลมแหลมนะครับแหลมแหลมใส่ด้วยนะครับอันนี้เขาจะมีสังฆราชมีอะไรของเขาอยู่มีการแต่งตั้งมีอะไรของเขานะครับอันนี้ก็ แยกออกไปเนาะ มันก็มีไทยใหญ่มีพม่าเข้าไปนะเพราะฉะนั้นเมืองยองเมืองเดียวนะครับที่มีสังฆราชแล้วก็มีอะไร การแต่งตั้งอะไรของเขาอยู่นะครับทีนี้เรามาดูสมณศักดิ์ของไทยบ้างครับของไทยนี้สมณศักดิ์เยอะมากนะครับตำแหน่งในแต่ละขั้นนี่เยอะมากเลยนะครับ เอาตำแหน่งเนาะก็จะมีอะไรบ้างเอาตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยไหมเอาย่อๆเลยเนาะ ก็จะมี อ่ามีพระใบฎีกาพระสมุ พระธรรมธรพระวินัยพระวินัยธร พระครูใบฎีกาพระสมุพระสังฆลักษณ์ พระคุสวดแล้วก็มีปริยัติธรรมขึ้นไปเนาะอันนี้ก็มีแล้วก็เอาหลักๆแล้วกัน จะมีพระใบฎีกาพระสมุพระธรรมธรพระวินัยธรพระครูใบฎีกาพระครูสมุพระครูสังฆลักษณ์ พระครูรองคู่สวดก็มีปริญญามีอะไรนะไอ้ตำแหน่งพวกนี้มันเยอะมากเลยจากนั้นก็ขึ้นไปเป็นพระครูสัญญาบัตรแล้วกันเนาะพระครูสัญญาบัตรนี้จะต้องรับทรงตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ละไอ้ตรงนี้นะครับต้องมีขอเนาะก็มีเอาจริงๆมันย่อยไปอีกแต่ว่าเอาเป็นชื่อหลักๆก็พอละมีพระครูอ่าพระครูชั้นตรี พระครูชั้นโทพระครูชั้นเอกนะครับแล้วก็พระครูนี่ก็มีย่อยไปพระครูตำบลพระครูอาวาสเจ้าอาวาสพระครูพระรามหลวงพระครูชั้นพิเศษพระครูอะไรเนี่ยมันเยอะมากเลยแยกออกไปอีก จากนั้นก็ อันนี้ขึ้นเป็นพระราชาคณะเลยมี เจ้าคุณนะครับมีเจ้าคุณจากนั้นก็มีพระราชแล้วก็มีพระ พระธรรม พระเทพแล้วก็พระธรรมแล้วก็พระพรหมแล้วก็นั่นก็เป็นสมเด็จแล้วก็มีสังฆราชสังฆราชหนึ่งองค์นั่นเองนะครับ สมเด็จพระสังฆราชก็หนึ่งองค์สมเด็จพระสังฆราชก็ยังแบ่งกันออกไปอีกนะ สมเด็จพระสังฆราชนี้แบ่งออกไปเป็น มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้าด้วยนะครับแล้วก็มีสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชคืออะไรสมเด็จพระสังฆราชคือเป็นเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์ของพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองถ้าเชื้อสายเป็นราชวงศ์ของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้ทรงตั้งเป็นสังฆราชเนี่ยก็จะเรียกว่าสังฆราชเจ้านะครับตำแหน่งก็จะสูงกว่าสมเด็จพระสังฆราชอีกนะก็จะตั้งตั้งแค่องค์เดียวเนี่ยแต่ว่ายศจะสูงกว่า แล้วก็ถ้าหากว่าเป็น ถ้าหากว่าไม่ใช่เชื้อพระวงศ์เนี่ยเป็นสังฆราชเนี่ยเหมือนองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชเฉยๆนะครับอ่าสรุปแล้วกันเนาะว่าสมณศักดิ์เนี่ยครับของระหว่างไทยกับของ รัฐฉานเชียงตุงนะครับต่างกันยังไงนะครับ ก็ถ้าเป็นของเชียงตุงนี้ปัจจุบันนี้มีแค่สี่ชั้นเนาะมีชั้นที่ชั้นที่หนึ่งก็พระ ซิตี้พระซิตี้อันที่สองก็คือพระสวามี อันที่สามก็เป็นพระครูบาอันที่สี่ก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จอายธรรมนั่นเองนะครับ มีแค่สี่ชั้นเนาะเขา ในการปกครองอะไรทั้งหลายก็ไม่ได้มีเป็นว่าเป็นเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นอะไรอย่างนั้นแต่เขาก็จะมีเจ้าคณะอำเภออะไรดูแลกันอยู่ก็มีอยู่เนาะก็ให้พระครูบาเป็นนั่นมีตำแหน่งมีอะไรดูแลแต่ก็ไม่ได้มีเงินดูเงินเดือนไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นหรอกก็ไม่ไม่อะไรก็ก็ดูแลกันแบบแบบสบายๆไปอย่างนั้นนะเนาะก็ถ้าหากว่าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็เปรียบเทียบก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะพระซิตี้ก็มันก็ประมาณพระครูอะไรอย่างเงี้ย พระสวามีก็ประมาณพระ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 ราชอะไรอย่างเงี้ยพระพระราชเจ้าคุณราชอะไรเนาะ ถ้าพระครูบาก็ประมาณสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยพระธรรมสมเด็จอะไรเนี่ยก็สมเด็จพระสังฆราชก็คือสมเด็จยะธรรมนั่นเองนะครับก็ถ้าเทียบตำแหน่งก็จะประมาณนี้เนาะ สรุปของไทยแล้วกันสรุปของไทยก็มีตำแหน่งเยอะมากนะครับมี หลักๆก็มีพระใบฎีกาพระสมุพระใบพระครูสังฆราชพระอะไรนี่ขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็พอจากนั้นก็เป็นพระครูเนาะมีพระครูชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกจากนั้นก็มีเจ้าคุณเนาะมีเจ้าคุณพระราชพระเทพพระธรรมพระพรหมแล้วก็มีสมเด็จพระสังฆราชอย่างเงี้ยเพราะที่ไทยมีเยอะมากเลยก็จะมีตำแหน่งมีเจ้าเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลมีเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอมีอันมีเลขามีอะไรอีกจากนั้นก็มี รองจังหวัดมีเจ้าคณะจังหวัดมีเจ้าคณะภาคมีเจ้าคณะหน แล้วก็มี แล้วก็จากนั้นก็มี กรรมการมหาเถรสมาคมมีสมเด็จพระสังฆราชอะไรเงี้ยที่ไทยเนี่ยจะปกครองลักษณะเหมือนกับ เหมือนกับราชการเลยเนาะ จริงๆมันมีประวัติมีอะไรตามมาก็รู้อยู่แต่ว่ามันนี้มันจะยาวเกินไปเอาแค่ตำแหน่งก็พอเนาะก็สรุปไว้เพียงเท่านี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตมาพูดอะไรผิดไปที่ไม่ถูกไม่ควรไม่อะไรก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ อ่ะก็ขอจบการบันทึกไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอสุขสัสดีเจริญพรนะครับ